โอเค ต่อมาหนี้สิน
สวัสดีครับ
หนี้สินก็คือว่าเป็นภาระผูกพันของกิจการนะครับ เป็นผลจากการที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แปลว่าอะไร อย่างเช่น เราเคยไปกู้หนี้มา ไปกู้ยืมเงินมา แปลว่าอะไร แปลว่าณ ปัจจุบันต้องจ่ายดอกเบี้ย มีผลกระทบในอนาคต คือว่าในอนาคตเราต้องคืนเงินเขา
ครับผม
นะครับ ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่3อย่าง ภาระผูกพันในปัจจุบันแปลว่า
อ่าว่าไงครับ
ต้องจ่ายดอกเบี้ย เกิดขึ้นในอดีต
ฮัลโหลครับครับผมได้ยินครับ
แปลว่าเราเคยไปกู้เงินมานะครับ ต่อมาคือสูญเสียทรัพย์ในอนาคต
ว่าไง
ในอนาคตเราต้องไปจ่ายเงินกู้คืน หมายความว่าคือเราเคยไปกู้เงินมา อนาคตเราก็ต้องจ่ายเงินคืน อันนี้คือสูญเสียทรัพย์ในอนาคต นี่คือตามทฤษฎี คือถ้าเกิดว่าทางบัญชีเนี่ยนะ บางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถแยกเป็นหนี้สินกับ สินทรัพย์ได้โดยตรง เขาก็จะใช้ทฤษฎีพวกนี้ในการจับ แต่เราอ่ะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น เพราะเราแค่อ่านงบ ดูในฝั่งหนี้สินก็รู้แหละ คือหนี้สิน เราอ่ะแค่ใช้อย่างเดียวพอ อันนี้คือผมบอกให้ฟังเฉยๆว่า คือทางบัญชีเนี่ยมันจะแยกอย่างนี้ให้นะครับ ต่อมานะครับ หนี้สินเนี่ยแบ่งเป็น2อย่าง คือหนี้สินหมุนเวียนนะว่า current liability นะครับ อันนี้สินไม่หมุนเวียน วิธีการแยกเนี่ยคือว่าต้องชำระภายในเท่าไหร่ ถ้าชำระภายใน1ปีก็คือว่าเป็นหนี้สินหมุนเวียนถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดชำระ มากกว่า1ปี หรือว่าต้องจ่ายคืนมากกว่านั้นก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับ ที่ต้องชำระภายใน1ปีเช่นอะไรบ้าง เงินเบิกเกินบัญชีหรือเงิน OD นะครับ เจ้าหนี้การค้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าต่างกันยังไงนะครับ ต่อมาหนี้สินไม่หมุนเวียนหมายความว่าหนี้สินระยะยาวที่ต้องชำระเกิน1ปี เช่น เงินกู้ยืมระยะยาว หุ้นกู้ต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราดูงบเนี่ยเราเห็นคำบางอย่างแล้วรู้สึกเราไม่เข้าใจเลยอ่ะมันคืออะไร เราไม่ต้องซีเรียสเราแค่รู้ว่ามันคือหนี้สินฝั่งไหนก็พอเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วเราถ้าเกิดมีเวลาก็หาข้อมูลเพิ่ม ถ้าเกิดเวลาดูงบเนี่ยก็ดูคร่าวๆไปก่อน แล้วก็ดูว่ามันมีนัยสำคัญไหม ถ้ามันน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิดมันมากเนี่ยก็ต้องไปดูว่าแล้วมันคืออะไรนะครับ อย่างสมมติเราเจอคำว่า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ผมมันดูงงมากเลยนะแล้วมันคืออะไรวะเนี่ย เราไม่ต้องซีเรียสอะไรสมมติถ้าเกิดสมมติเราตอนจ่ายงบนะครับสมมติเราตอนจ่ายงบเนี่ยไม่ต้องซีเรียสก็คือรู้ว่าเฮ้ยมันคือหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยแหละ ถ้าคิดง่ายๆมันก็คล้ายๆเจ้าหนี้แหละ คิดง่ายๆแค่นั้นก่อนนะครับ คือเราเทียบกับในกลุ่มเดียวกันนะครับมันคือประเภทเดียวกับพวกเจ้าหนี้นะ คือประมาณนี้เราทำความเข้าใจคร่าวๆตามนี้ก่อน เพียงแต่ว่าใน detail แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเอง แต่โดยประเภทหลักๆเนี่ยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านงบเนี่ยเราจะเจอแบบงบบางบริษัทจะมีอะไรแปลกๆ ดังนั้นเนี่ยเราให้เข้าใจกันว่ามันอยู่กลุ่มนี้นะ ก็ความหมายประมาณนี้แหละนะครับ โอเคคราวนี้ก็มาแยกประเภทก็หนี้สินหมุนเวียนนะครับกับหนี้สินไม่หมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนก็เช่นเงินเบิกเกินบัญชีไอ้พวกนี้ผมใช้สีส้ม นะครับก็คือเวลาเกิดเราในชีตเนี่ยก็ไฮไลท์สีส้มไว้ได้นะเช่นพวกหนี้สินหมุนเวียนนะครับ เจ้าหนี้การค้าตั๋วเงินจ่ายเงินปันผลค้างจ่ายนะครับ เงินกู้ยืมระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปี นะครับ หนี้สินหมุนเวียนอื่นๆนะครับต่อมาหนี้สินไม่หมุนเวียนเดี๋ยวผมจะเล่าแต่ละตัวรายละเอียดให้ฟังนะครับที่ผมอ่านคร่าวๆเร็วๆก่อนแล้วกันนะครับว่า เงินกู้ยืมระยะยาวนะครับหุ้นกู้ระยะยาวหนี้สินภาระผูกพันและผลประโยชน์ของพนักงานแล้วก็หนี้สินอื่นๆนะครับ ดังนั้นเราเจอคำศัพท์บางอย่างที่เราไม่คุ้น เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเราแค่รู้ว่ามันกรุ๊ปไหนเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเลขนัยสำคัญเยอะอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยไอ้เงินกู้ยืมระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปีโหชื่อยาวมากเลยเราไม่รู้ว่าไม่เข้าใจคืออะไรแต่มันตัวเลขมันเยอะนะเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยคืออะไรนะครับแต่หลักการคร่าวๆคือว่าไอ้หนี้สินหมุนเวียนเนี่ยต้องจ่ายภายใน1ปี โดย concept เท่านี้เราก็รู้แล้วไอ้รายการทั้งหมดเนี่ยต้องจ่ายภายใน1ปีแน่นอน นะครับ คราวนี้เงินเกิดเบิกเกินบัญชีเช่นเงิน OD ต่างๆเงินกู้ยืมระยะสั้นจากธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันทางการเงินนะครับ ต่อมาเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้าหมายความว่าเราไปติดหนี้ชาวบ้าน ใช่เวลาอ่านพวกนี้ผมอยากให้เข้าใจ concept ว่า เจ้าหนี้คือใครลูกหนี้คือใครเพราะว่าเวลาไปอ่านในงบเนี่ยมันจะเจอคำอื่นๆที่มันงงกว่านี้ โดยเฉพาะงบการเงินรวมก็คืออย่างนี้เรามีบริษัทแม่กับบริษัทลูก เป็นลูกหนี้กัน อ่านเฮ้ยใครต้องจ่ายใครวะเราจะเริ่มงงแล้วดังนั้นเนี่ยเราแยกง่ายๆคือว่าลูกหนี้เขาติดเงินเรา เจ้าหนี้เราติดเงินเขาประมาณนี้เดี๋ยวพอไปอ่านในงบการเงินรวมแล้วจะงงอย่างบริษัทแม่กับลูกเนี่ย บริษัทแม่เป็นเจ้าหนี้บริษัทลูก ใครจ่ายเงินใคร
ลูกติดหนี้แม่
ประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคือเราอ่านงบเดี่ยวเราจะรู้สึกว่าไม่งงโอ้โหเจ้าหนี้เราก็รู้แล้วลูกหนี้ก็รู้แต่พอไปอ่านงบการเงินรวมเนี่ยโอ้โหงงแล้ว ใครติดเงินใครวะเนี่ยนะครับจะเริ่มงงนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามดูนิดนึงแล้วกันนะครับผมให้คร่าวๆอย่างว่า ลูกหนี้ ใครติดเงินใครนะ เขาติดเงินเรา ใช่ไหมเจ้าหนี้เราติดเงินเขาอันนี้พยายามจำ concept ว่าเพราะอ่านเดี๋ยวอ่านงบรวมจะงงนะครับ ต่อมาตั๋วเงินจ่ายหมายความว่าเช็คที่เราจ่ายไปแล้วนะครับต่างๆซึ่งเช็คเรามักตีไม่เกิน1ปีอยู่แล้ว ปันผลค้างจ่ายอาจจะเจอบ้าง หมายความว่าเราประกาศ XD ไปเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่ XD เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยอนาคตยังไงก็ต้องจ่ายปันผลแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะมีวันจ่ายอีกทีนึงถูกไหมเรา XD เสร็จยังไม่ได้เงินเลยแล้วก็อีกช่วงหนึ่งดังนี้แปลว่าปันผลที่ค้างจะจ่ายในอนาคต ต่อมาบอกว่าเงินกู้ยืมระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปี คือเงินกู้เนี่ยปกติมันจะยาวถูกไหมสมมติเรากู้100,000 5 ปี แต่เราอาจจะไม่ได้จ่ายแสนเดียวตู้ม5 ปีเลยคือแบ่งจ่าย เช่นแสนเดียว5 ปี ปีแรกจ่าย 20,000 ปี2จ่าย 20,000 ปี3จ่าย 20,000 ทุก 20,000 เงี้ยอันนี้ไม่รวมดอกนะครับจริงๆมีดอกด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่ 20,000 ที่ต้องจ่ายในปีแรกเนี่ยแปลว่ามันถึงกำหนดชำระภายใน1ปี ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนนี้ด้วยก็คือหนี้สินระยะยาวที่มันต้องจ่ายในปีนั้นๆเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับดังนั้นก็จะมีการย้ายฝั่งแล้วนะครับจากระยะยาวมาเป็นหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนอื่นเช่นอะไรบ้างที่บอกว่า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย แปลว่าอะไรฮะ จากชื่อ แปลว่า
ไม่จ่าย
ใช่เราใช้บริการเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แต่ยังไม่จ่ายเหมือนเราจ่ายเหมือนเราใช้มือถือรายเดือนอ่ะ
อ่า
ใช่เนี่ยก็เป็นหนี้สินที่เราต้องจ่ายในอนาคตถูกไหมฮะแปลว่าเราไปใช้บริการไปแล้วแต่เรายังไม่ได้จ่าย ตาเขาบอกว่า รายได้รับล่วงหน้า เรา เช่าบ้านมีบ้านมีห้องเช่าแล้วกัน ลูกค้าจ่ายเงินเรามาแล้ว1ปีเต็ม ถูกไหม เราได้รับรายได้รับล่วงหน้ามาแล้วเราก็ต้องให้เขาเช่านั่นเองนะครับดังนี้ก็จะแยกให้ เราเป็นนักลงทุนอ่านอย่างเดียวพอไม่ต้องลึกๆว่าทำไงช่างมันให้เป็นนักบัญชีไปผมเคยไปอ่านไอ้พวกเนี้ย รู้ไหมเนี่ยไอ้เนี่ย เกือบบทนึงเลยนะในบัญชีว่ามันจะตัดกันยังไง โหรู้สึกโหยุ่งยากมากแต่ถ้าเกิดเข้าใจแล้วมันก็ดีนะครับ พี่ๆท่านไหนมีใครอยากไปอ่านบัญชีเพิ่มเติมไหม <laughs> ไม่เลยใช่ไหม ไม่ต้องซีเรียสเรานักลงทุนตีความหมายเป็นพออันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ได้ในวันนี้เลยคือเข้าใจเบื้องต้นคือจริงๆแล้วพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหมดก็ได้ แค่เรารู้ว่ามันคืออะไรมันอยู่ประเภทไหนตีความยังไงเป็นพอนะครับคือหลักการลงทุนไม่มีอะไรมากคือเน้นตีความนะครับ ต่อมาเงินกู้ระยะยาวกู้ยืมระยะยาวก็คือว่าเราไปกู้ชาวบ้านมานะครับเกิน1ปีหุ้นกู้ระยะยาวนะครับก็เกิน1ปีอยู่แล้วหนี้สินที่อันเนี้ยจะเกิด จาก นโยบายบัญชีของตัวใหม่นะครับบอกว่าหนี้สินภาระผูกพันผลประโยชน์พนักงานนะครับก็ต้องลงเป็นหนี้สินระยะยาวด้วยอย่างเช่นบริษัทเนี่ยนะ ตั้งกองทุนให้พนักงานพอพนักงานก่อนจะออกก็ตอนอายุ60ซึ่งมันนานมากก็เลยเป็นหนี้สินระยะยาวนะครับ ต่อมาหนี้สินอื่นๆเช่นที่มาอยู่ในรายการข้างบนนะครับก็รายการอื่นก็อาจจะมีเพิ่ม สรุปรวมกันก็คือหนี้สินหมุนเวียนกับหนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยเป็นเท่ากับหนี้สินรวม ข้อสังเกตก็บอกว่า กิจการเนี่ยที่มีหนี้สินมากๆเนี่ยแสดงว่ามีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นคือความเชื่อเราจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยชอบหนี้สินบริษัทที่มีหนี้สินมากๆนะครับแต่กิจการที่มีหนี้สินมากๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่น่ากลัวเสมอไป เช่น แบงค์ไม่แน่เอางี้ดีกว่าเอาที่ชัวร์ดีกว่าเซเว่น มีเจ้าหนี้การค้าเยอะมากถ้าเกิดเคยไปดูเซเว่นน่ะจะ DE สูง DE สูงจนแบบโอ้โหบางตัวน่ากลัวมากแต่จริงๆแล้ว DE อย่างนั้นน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวเพราะว่าเป็นเจ้าหนี้การค้าถูกไหมครับเพราะว่าเกิดจากการได้เปรียบทางธุรกิจ ถ้าเกิดว่าใครดีลกับเซเว่นนะสมมติใครเปิดต้องเอาสินค้าไปวางในเซเว่นจะรู้ว่าโหน้ำตาแทบจะไหล คือคุณต้องเอาไปวางก่อนอ่ะกว่าจะได้เงินนานมากอ่ะยิ่งคุณรายเล็กอ่ะยิ่งนานอ่ะอาจจะถึง90วันผมว่านานคนมันจะซัดไปเกือบครึ่งปีเลยได้มั้งนะครับคือคุณต้องเอาไปวางก่อนอ่ะ เซเว่นบอกถ้าคุณไม่ยอมใช่ไหมไม่ต้องเข้าเซเว่นโอ้โหชีวิตเราที่จบเลยนะเรามี product ตัวเดียวต้องขายในที่นี้เท่านั้นน่ะยังไงเราก็ต้องยอมถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าเซเว่นอ่ะ channel ที่ลูกค้าจะเข้าอ่ะ มันทั่วประเทศแล้วมันกว้างมากแปลว่าเขาอ่ะมีอำนาจในการต่อรองสูงมาก เขานี่แทบไม่ต้องง้อลูกค้าเลยถูกไหมหมายถึงว่าไม่ต้องง้อซัพพลายเออร์เลยถูกไหมฮะ คือซัพพลายเออร์เนี่ยต้องง้อเซเว่น นะครับเซเว่นบอกสมมติ น้ำดำยี่ห้อหนึ่ง นะ ไม่อยากขายในเซเว่นเซเว่นง้อไหมโอ้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมเอาเจ้าอื่นมาขายก็ได้อ่ะนะครับ แล้วเซเว่นนี่แม่แทบไม่ง้ออะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ย บริษัทพวกนี้จะมีเจ้าหนี้การค้าเยอะนะครับจะดูเหมือนแบบถ้าเกิดเราดูแบบงบผ่านๆคร่าวๆดูเฉพาะ ratio เอาค่า DE มาดูอ่ะตัวนี้จะ DE สูง เพราะว่าเป็นเจ้าหนี้การค้าไงเพราะว่าบริษัทเนี่ยสมมติ เซเว่นเนี่ยนะสินทรัพย์เนี่ยเขาแทบไม่มีอะไรมากคือมีตัวร้านค้าแต่สิ่งที่เขาจะมีเยอะอะไรคือพวกสินค้าต่างๆที่อยู่ในบริษัทเขาดังนั้นเนี่ยพวกนี้คือเจ้าหนี้การค้าแทบจะทั้งนั้นเลย ล้วนๆเลยดังนั้นเนี่ยพวกนี้จะ DE สูง ตอนลงทุนใหม่ๆอ่ะผมอ่ะไม่รู้อะไร ผมดูจากพวก ratio ต่างๆแล้วผมก็กรองงบ ตัวไหน DE สูงๆใช่ไหม DE เกิน1ตัดทิ้งโอ้โหพวกนี้หายเกลี้ยง margin น้อยตัดทิ้งหายเกลี้ยง จบเลยครับลงทุนใหม่ๆเซเว่นตัดทิ้งโอ้โหชีวิตแบบโอ้โหเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะไอ้นี่อย่างนั้นดูไม่ได้นะครับไอ้ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็แลกจากการที่ตกรถ
ผมใช้หลักว่าไม่มีดอกเบี้ย พอหรือเปล่า
ไม่มีดอกเบี้ยพอไหม พอ 80% ต้องดูอย่างหนึ่งว่า แล้วบริษัทเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ไหม 20% เสริม
ขายสินค้าได้ไหม
ใช่ถึงไม่มีดอกเบี้ยก็จริงเพียงแต่ว่าเราของมากองที่ร้านแล้วแต่ขายไม่ได้
แต่สินค้าของคนอื่นเนี่ยขายไม่ได้ก็คืนเข้าไป
บางอย่างไม่สามารถรับคืนคือหมายความว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะซื้อเขามาแล้วเพียงแต่ว่าเราอ่ะยังไม่จ่ายตังค์เขา
อืม
แปลว่าเขารับคืนไหมเหมือนพี่ขายของแล้วอ่ะลูกค้าเอาไปแล้วอ่ะแต่เขาจ่ายเกินที่หลัง เราก็คงไม่อยากรับคืนถูกไหมคือเราก็คงอยากได้เงินอ่ะคือซัพพลายเออร์คงอยากได้เงินถูกไหมฮะ
เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นในเวลาเรามองหุ้นเนี่ยมองเป็นธุรกิจเหมือนเราถ้าเราทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยจะยิ่งง่ายเลยครับ
อาจารย์หลักคิดสมมติว่าถ้าเกิดว่าบริษัทไหนที่ เราเอาหนี้เฉพาะที่มันมีดอกเบี้ยเนี่ยมาคิดเป็นค่า DE นี่จะถูกต้องไหมหรือไม่หรือผิด
จริงๆแล้วเวลา DE เนี่ยถ้าเกิดเราคิดแบบปกติแบบ ธรรมดาธรรมดาเลยนะเราก็จะคิดอย่างนั้นคือเอาหนี้ทุกอย่างทุกก้อนอะมาหารด้วย E เอา D หารด้วย E เลยเพียงแต่ว่า เวลาเราลงทุนน่ะ เราไม่ควรดูแต่อย่างนั้นเราควรที่จะเอาหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ย
ออก
ออกก่อนก็ดีแล้วดูคร่าวๆดูเพื่อความเข้าใจเฉยๆนะครับดูเพื่อความเข้าใจเฉยๆว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ย ไม่ได้มีหนี้ที่น่ากลัวอย่างที่เราคิด
อืม
นะครับก็สามารถเอาออกได้ดังนั้นในเวลาการดูงบเนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆตามตำราหรือตามที่เราเรียนมาก็ได้เราสงสัยหรือเราเข้าใจอะไรเนี่ยเราสามารถปรับปรุงตามเราได้เลย เราบอกว่าเฮ้ยหนี้เยอะไม่ดีเราตัดหนี้ไม่มีดอกเบี้ยออกก่อนเลยก็ได้แล้วค่อยดู DE แล้วมาแรง อันนี้ก็ทำได้
อย่างเคสที่อาจารย์เขียนว่า DE ไม่ควรเกิน1%ถูกต้องไหมฮะ
อ่ะสมมติทั่วไปแล้วกันนะครับใช่ครับ
สมมติทั่วไปไม่เกิน 1% 1%ของเขาแปลว่าดอกหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยเท่านั้นใช่ไหมฮะหรือว่ามีดอกเบี้ยด้วย
คือเอาแบบ step แรกก่อนนะครับคือ DE เนี่ยโดยปกติเนี่ยมักจะไม่เกิน1เอาแบบทั่วไปแล้วกันนะครับแปลว่าแต่ DE ที่เขาคิดทั่วๆไปเวลาเขา rank มาให้เราดูเนี่ยตาม ratio ที่เขาให้ดู
ทั้งมีดอกและไม่มีดอกรวม
ใช่คือเขา DE หมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนจริงๆอ่ะเราเอาไม่มีดอกออกดีกว่าไหม เพราะว่ามันเกิดจากการได้เปรียบจากการค้าของเราถูกไหมเราก็เอาออกก่อนแล้วก็จะเหลือนิดเดียวเอง
แสดงว่าไอ้เท่าหนึ่งเท่าอาจจะลดอันนั้นลงมาด้วย
โอ้ลดลงมาเยอะเลยครับผมเคยเอาออกแล้วลดลงมาแบบน้อย
ต้องลดมาห้า ไม่เกิน.5อะไรอย่างนี้
แล้วแต่ได้ครับเราสามารถตั้ง criteria เราได้เลยนะครับลงทุนเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสเลยเราตั้ง criteria ได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหุ้นบริษัทนี้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมลงทุนใหม่ๆตอนสมัยโอ้โหปี 2009-2010 อะตอนนั้นราคาถูกมากเลยแล้วผมก็กองด้วยงบเสร็จโอ้โหตัดทิ้งก่อนเลยอะ margin ก็น้อยแมคโครดีกว่าแมคโครชัดสุด เพราะแมคโครอะ margin บางกว่าเซเว่น เจ้าหนี้ก็เยอะกว่าเพราะขายแบบ wholesale ถูกไหมคือเขารับของมาแล้วโอ้โห margin ก็น้อยนะ DE ก็เยอะตัดทิ้ง แต่รอบของแมคโครจะเร็วกว่าเพราะว่ามันขายของได้ใหญ่กว่าเยอะกว่ารอบจะเร็วกว่า โอเคเดี๋ยวพักก่อนเบรกก่อนดีกว่านะครับคือสอนน้อยกว่าที่ผมคิดเยอะเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะยังไงเดี๋ยวทันแน่นอนวะนะครับแต่ก็ดีครับเป็นคำถามที่แบบเราก็คุยแลกเปลี่ยนกันนะครับก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่า คือประสบการณ์ลงทุนเนี่ยผมอาจจะน้อยกว่าพี่บางท่านนะมีอะไรก็ลองแลกเปลี่ยนกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวดูซิว่าเบรกเสร็จเดี๋ยวลองพักเบรกก่อนแล้วกันนะครับประมาณสัก15 นาที และฝากติดตามผลงานและกดไลค์ได้ที่แฟนเพจ Mr.LikeStock นะครับ หรือ www.facebook.com/mrlikestock และถ้าเกิดสนใจเข้าร่วมสัมมนากับผมนะครับ Mr.LikeStock นะครับ สามารถลงชื่อไว้ได้ที่ www.mrlikestock.com นะครับ /gogo นะครับ /course course นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคอร์สถัดไปเนี่ย ก็สามารถลงชื่อในนั้นได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดผมยังไม่มีคอร์สนะครับ ผมจะให้ลงชื่อไว้ก่อน หากผมจัดคอร์สครั้งหน้าเมื่อไหร่นะครับ ผมจะรีบติดต่อและแจ้งให้ทราบโดยทันทีเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเสมอมาครับ สวัสดีครับ